บรรยากาศตอนนี้ก็หิมะตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาออกมาเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้คือหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตกแป๊บเดียวเองค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ก็บ่หนาวปานใดดอกค่ะ แต่ถ้ามายืนออก นานๆก็สิหนาวอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สถานที่ปลูกผักปลูกดอกไม้สุ โอ้ย ลมมันแฮงค่ะเพื่อน ลมแฮงมากเลย โอ้โห อุ๊ย เริ่มหนาวแล้วเพื่อนๆ อุ้ย หัวเปียกเลย เพิ่งสระหัว โอ้ย เข้าบ้านก่อน โอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน้าบ้านอีกค่ะเพื่อน เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบ้านกันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือหน้าบ้านนะค่ะเพื่อน เห็นบ่ค่ะ เมื่อวานก็ตกแล้วค่ะ ตกแล้วก็หยุด ตกแล้วก็หยุด อยู่เบิดมื้อ แต่ว่ามื้อนี้ พอ 10 โมงเช้าปุ๊บ ลงมาเหมือนจะหนักด้วยค่ะมื้อนี้ เนี่ย ตกแบบมืดฟ้ามืดฝนเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวให้ออกมาเบิ่งน้อยๆก่อนค่ะเพื่อน อู้ เบิ่งพุ่นนะเพื่อน หนักมากเลยนะ ตกหนักมาก <laughs> โอ้ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวสู่เข้าบ้านก่อนเหมือนจะเริ่มหนาวน้อยๆแล้วค่ะ โอ้ ตกแบบมืดฟ้ามืดฝนเลยค่ะมื้อนี้เดี๋ยวให้มันตกเต็มที่ก่อนค่ะเดี๋ยวสุจะมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ โอ้ <laughs> หนาวหนาวหนาว ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวซูจะ <laughs> พาไป
Oh, slippy.
ตอนนี้ซูกำลังสิย่างไปซื้อไอ้ หัวไชเท้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ซูจะเฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็เลยบ่อยากใช้รถใช้หยังเนาะค่ะเนาะมันก็บ่ไกลสิไปซื้อร้านอินเดียนี่ค่ะซื้อมา แค่นิดเดียวบ่ได้ซื้อหลาย ก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนำค่ะ ย่าง หิมะมันตกมันเพิ่งจะตกตอน10 โมงเช้านะคะเมื่อวานตกอยู่แต่ตกบ่หนักปานใดแต่ว่าตอนเนี้ย รู้สึกว่าจะหนักเลยให้ชมบรรยากาศไปนำเนาะค่ะเพื่อนๆ พู้น ขาวโพลนเลยค่ะเพื่อน เกิดว่ามันตกหนักๆเดี๋ยวซูจะพาปั่น snowman เนาะค่ะเนาะ เบิ่งพู้นน่ะ ให้เบิ่งความสวยงามของเขา โอ้ย ก็ย่างไปไกลเติบอยู่อะค่ะเพื่อน Come on <laughs> แฟนสูเราอยากปั่น snow ล่ะ <laughs> มื้อนี้น่าจะตกหนักมากเลยเบิ่งลักษณะแล้วก็ได้ เพราะเมื่อวานนี่มัน ตกเบิดมื้อแต่มันตกมื้อละนิดละหน่อย โชคดีอยู่ว่าร้านอินเดีย ก็บ่ได้อยู่ไกลปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็ร้านเดิมล่ะค่ะเพื่อนๆที่สุไปเคยไปซื้อของอะ ต้นไม้ เฮ็ดลูกชิ้นไว้อยากกินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินกัน อยากกินมานานแล้วค่ะ จะได้กินสักทีแหน่ The man who look like saw I know. โอ้ มีคนมาออกกำลังกายนำค่ะเพื่อนๆท่ามกลางหิมะตก
Get the
คนประเทศนี้เขาบ่ได้เลือกเวลาเด้อค่ะว่าการออกกำลังกายจะหิมะตกฝนตกแดดออกเขาแล่นตลอดเวลา ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยัง ข้ามทางกันค่ะเพื่อน มื้อนี้จัดหนักค่ะเพื่อนนี่รองเท้าสุ รองเท้าสำหรับใส่ ย่างสโนว์โดยตรงค่ะ ซื้อไว้บ่ได้ใส่จักเทื่อ กะใส่เป็นบางครั้ง เพิ่งจะได้เอาออกมาใส่ล่ะค่ะเพราะว่าบางปีหิมะมันตกกะ บ่ได้ตกแรง มากมากมายก็เลยบ่ค่อยได้ใส่เนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มหนาวแล้วเด้อค่ะเพื่อน เริ่มหนาวแล้ว มือส่วนมากมือสิเย็น สุคิดว่าน่าจะตกเบิดมื้อแล้วนะมื้อนี้เบิ่งลักษณะแล้ว เตรียมเถอะเบิ่งโลดเพื่อนๆเอ้ย หลังจากตกนี่สุคิดว่าน่าจะ หนาเติบละ 10 โมงเช้าตกมายังมานี่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะ บอกหลายหนึ่งอะ บรรยากาศก็ดี เมื่อเช้าก็โทรตื่นแต่เช้าโทรไปหาแม่เห็นแม่แล้วก็สงสารสงสารพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะอยู่ไกลกัน ก็มีแต่โทรศัพท์นี่ล่ะค่ะเนาะ พอได้แก้คลายเหงาแก้ได้ ความคิดถึง ก็ช่วยได้หลายเติบอยู่ค่ะ โอ้ถึงแล้วค่ะเพื่อน ร้านอินเดีย โอ้ราคา have to turn ทนอู้ตกหนักอยู่นะคะเพื่อน โอ้ ฮัลโหล ก็มีของหลายอยู่ด้วยค่ะนี่ หัวไชเท้านี่คือจะมาเอาหัวไชเท้านี่ค่ะเลยเอาสักสองหัว เบิ่งพุ่นนะ มะเขือก็งามงาม นั่นนะเพื่อนๆ โอ้บักม่วงก็มี เบิ่งพริกเขา โอ้
Get garlic.
อู้ขนุนก็มีเพื่อนเบิ่ง <laughs> ป๊าด มีผักอีหยังแน่นี่ เดี๋ยว อุ้ย นี่ มีเบิดทุกอย่าง อู้ บักกอนเพื่อน โอ้ คุณนะ เบิ่งบักกอ จั่งใดสิได้กินเนาะนี่ มีเบิดทุกอย่างเพื่อน นี่ล่ะค่ะ มีเผือก มีมัน ยูนิส คุณนะเพื่อน มีฮอดมะรุม มะรุมก็มีเด้อค่ะ เขาก็กินคือเฮาเด้อ เห็นว่าก็ได้เนาะ บ่รู้ว่าลูกหยังนะ แต่ว่า โอ้ เบิ่งพุ่นนะ ลำไยด้วย
നമ്മുടെ നാടൻ പൊറോട്ട ഉണ്ടോ മോളെ?
เอาลิ้นจี่ มีลิ้นจี่บ่แม่นลำไย ลิ้นจี่ค่ะเพื่อน โอ้ย ซื้อเสร็จแล้วค่ะเพื่อน โอ้ ตอนนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆ กับเม็ดน้อยลง แต่ว่าเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งเหรอค่ะเพื่อน สาดใส่หน้าเจ็บมากเลย ลมมันมาทางนี้ด้วย <laughs> มันสาดใส่หน้า แสบเบิดแล้วเพื่อนๆ โอ้ โอ้ <laughs> ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนเอ้ย มันสาดหน้าแสบหน้าขนาดเลย ส่ำนี้ก็ปั่นสโนว์ได้แล้วเด้อค่ะเพื่อน เนี่ย ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ ฮอดบ้านแล้วค่ะเพื่อน อู้ แสบหน้าเบิด หน้าเปียกเบิดค่ะเพื่อน มันสาดใส่หน้าเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดตัวก่อน ก่อนเข้าบ้าน โอ้ย เดี๋ยวซูก็จะได้ลาเพื่อนๆ ไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้าเด้อค่ะ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ